ทุกท่านเลยนะคะ มีสาดปูสาดค่ะ มีเก้าอี้กางเก้าอี้ออกนั่งเลยนะคะ บางคนก็พกเก้าอี้ปิกนิกมา ชมหมอลำจนถึงสว่างเลยนะคะวันนี้
ระหว่างแดนดิน
บอจ่าสว่างค่าตานี่ละจ้า หรือว่าสว่างแดนดินยัง
รถจากกดนครตลอด
จนถึงสว่างเลยนะคะ พบกับพี่แอนอรดีด้วยนะคะ วันนี้มีโชว์พิเศษให้กับทุกๆท่านด้วยนะคะวันนี้มีโชว์พิเศษมามอบให้กับพี่น้องทางปากช่องนะคะ
ฉีด สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแม่จ๋า
ใครสนใจกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะคะ
ได้ยินเสียงไหมฝั่งนี้
กดลิงก์ได้เลย
เพราะเสียง ไม่ค่อยถึงเลยเบามากเลย
มี ยาสระผมสูตร้สิบบาทค่ะ
โอ
แต่ว่าสองขวดราคาห้าร้อยบาทนะคะ วันนี้เท่านั้นนะคะทุกคน วันนี้เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สั่งออนไลน์มีค่าส่งบวกเพิ่มห้าสิบบาทด้วยนะคะให้เลยนะคะวันนี้มีอ่าอีกตัวหนึ่งก็คือยาสีฟัน
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ครับแม่
ยาสีฟันหนึ่งหลอดราคาสองร้อยค่ะปกติสามหลอด
โอ้แม่ซื้อเอ็มร้อยไปเยอะเลย
ราคาห้าร้อยยี่สิบห้าบาทแต่
กะเอาทองอยู่วันนี้
วันนี้ ลดราคาให้กับทุกท่านเหลือห้าร้อยบาทอาร้านนะทุกคนสามหลอดห้าร้อยบาท
เอ้ย
เลือกเอาเลยสูตรใดก็ได้อยากได้เอ่อยาสีฟันสูตรสมุนไพรสองหลอด แล้วอะไรหนึ่งหลอดก็ได้ หรือว่าอยากได้ฟลูออไรด์สองหลอด อยากได้ เอ่อสมุนไพรหนึ่งหลอดก็ได้นะคะบาทเท่านั้นค่ะทุกทุกท่านค่ะ
โอเค
ทุกๆคนค่ะ
ขอบคุณครับ
มีจำหน่ายให้กับทุกท่านนะคะใครที่สนใจกดลิงก์ที่ปักหมุดได้เลย
ขอบคุณครับคุณแม่ อันนี้กินคนเดียวป่ะเนี่ยเอ็มร้อยนี่
มีของพร้อมส่งนะคะ พร้อมส่งไม่ไม่ไม่มีออเดอร์นะ
ไม่ได้นอนเลยนะวันนี้นี่
มีของพร้อมส่งให้กับทุกๆนะคะสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าของ
กินหมด นี่กินหมดนี่ไม่ได้นอนนะเนี่ย
พี่บอยศรีชัยเองเลย
ขอบคุณมากเลย
เรามีสต็อกไว้ให้กับทุกๆท่านนะคะ
ขอบคุณครับ
มีสินค้าพร้อมส่งตลอดนะคะสามร้อย เหลือห้าร้อยเท่านั้น ใครที่สั่งออนไลน์ใช่ไหม
แม่เดินมาดูก่อน
ปกติมันจะห้าร้อยห้าสิบแล้วก็
เดินไปดูก่อนก็ได้เดินไปก่อน
บวกค่าส่งอีกห้าสิบก็จะเป็นหกไหมคะ
เดินไปดู
แต่ว่าวันนี้
ไม่ต้องอาย
เหลือแค่
ผมยังไม่อายเลยผมคนขายยังอาย
เหลือแค่ เหลือแค่ห้าร้อย เหลือแค่ห้าร้อยบวกบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาทนะคะ
คุณแม่เดินมาดูก่อนก็ได้ เดินมาดูก่อน
เป็นห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ
ครับ
จ่ายแค่ห้าร้อยห้าสิบบาท ใครที่สนใจปลายทางก็มีนะคะ ปลายทาง มีเก็บปลายทางด้วยนะคะ แต่ว่ากรุณารับของด้วยนะคะ ทุกคน รับโทรศัพท์ พนักงานด้วยนะคะ ครัว
เราไปหลอกเด็กมา ขอบคุณครับขอบคุณครับ จ้าอ๋อไม่กลัวแล้ว โอเคนี่ ยาสีฟันใช่ไหมครับ เอาสูตรไหนครับ ไม่อันนี้ยังยังไม่
ด้วยเก้าอะไรสักอย่างนี่แหละพรุ่งนี้เขาจะหัก
หมายถึงเราก็เอามาจิ้มเลยแล้วเขาก็หัก
ใช่ใช่ แล้วก็เขาจะเราวิ่งมาแล้วหักประกันแล้วนะ
ได้ครับ
แล้วถ่ายรูปก็สวยคนหล่อ
สวัสดีครับ
เอาเอาโทรศัพท์แม่เลยถ่ายแม่ ขนม
โอ้ยพรีเซนเตอร์มา
เราจะขายได้ไหมนี่ผมใช้แล้วสั่ง
คุณพ่อบอกใช้แชมพูแล้ว ผมจะได้ขายไหมทีนี้พ่อ
หนูนี่ใจหายแวบเลยเมื่อกี้ เขาจะเอาของมาคืนหนูหรือเปล่าขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ